เธอใช้หมดไปหลายซองแล้วจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ คือจะเป็นเหมือนเป็นเจลอาบน้ำแต่ว่ามีความเป็นเม็ดสครับอ่อนๆแล้วเวลาที่เราอาบน้ำล้างตัวไปคือกลิ่นหอมมาก อยากจะรู้ว่าน่าใช้ขนาดไหน แล้วเป็นแบรนด์ของอะไรมีขายที่ไหนบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันว่าอันนี้จะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ กดติดตามช่อง Rabbit mashare ไว้ก่อนนะคะ กดติดตามช่องแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ กดติดตามแล้วไปชมกันเลยค่ะ ว่าซองนี้จะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้ค่ะ พี่ต่ายจะมาพูดถึงครีมซองออกใหม่จาก inn beauty นะคะ ทุกคนพี่ต่ายเชื่อว่าใครที่เป็นสาวกของครีมซองในเซเว่นทุกคนจะต้องรู้จักแบรนด์ inn beauty เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่ที่ออกมานะคะ เฮ้ยพอเราได้ลองแล้วแบบว้าวมากใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายก็คือเป็นเหมือนเป็นเจลอาบน้ำแต่ว่าเขาก็จะมีความเป็นเม็ดสครับเล็กๆเบาๆอยู่ในตัวเจลอาบน้ำนี้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือ กลิ่นหอมมาก พออาบน้ำล้างตัวเสร็จทุกคนกลิ่นเราจะมีความแบบหอมเบาๆหอมอ่อนๆ คือพี่ต่ายประทับใจกลิ่นเขามากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นสครับอาบน้ำผิวหอม กลิ่นหอมฟุ้งระหว่างวันนะคะ แล้วก็ผสาน4คุณค่าจากธรรมชาตินะคะ ไปดูกันเลยว่า4คุณค่าจากธรรมชาติที่อยู่ในซองนี้มีอะไรที่น่าใช้มากๆนะคะ ตัวแรกเขาจะมีตัวที่เป็นเกลือสีชมพูจากเทือกเขาหิมาลัยค่ะ ทุกคนตัวนี้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและก็สารอาหารที่สำคัญต่อผิวของเราถึง 84 ชนิดนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากส้มยูสุจากเกาะเซจูด้วย อุดมไปด้วยวิตามินซีที่เป็นสาร antioxidant นะคะ ช่วยในเรื่องของการชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ สารสกัดจากฝรั่งสีชมพูด้วยนะคะ ที่จะมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 5 เท่าทุกคนที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีสารสกัดจาก cherry coffee ด้วยนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นแบบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครได้ลองใช้นะคะหลงรักเหมือนพี่ต่ายแน่นอนนะคะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะ บอกเลยว่าสามารถใช้อาบน้ำได้ในทุกๆวันได้เลยนะคะ คือเวลาที่เราอาบน้ำถูๆฟอกๆไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเหมือนเราทำสปาเบาๆทุกคน เพราะว่ามันจะมีความเป็นเม็ดสครับที่มันเล็ก มันเนียนละเอียดแล้วมันไม่บาดผิวเลยนะคะ แล้วบริเวณไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดำคล้ำเช่นรักแร้ถ้าสมมติว่าเอ้ยรักแร้คล้ำๆสักหน่อยนึง หรือว่าดำคล้ำตามบริเวณร่องต่างๆนะคะ เราสามารถขัดเน้นๆบริเวณนั้นได้เลยนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวแน่นอนนะคะ ทุกคนซองนี้แนะนำให้ไปลองสำหรับ inn beauty ซองนี้ค่ะ ราคา 49 บาท พี่ต่ายซื้อมาจาก เซเว่น อีเล เว่นนะคะ ทุกคนใครอยากลองก็พุ่งตัวไปที่เซเว่นได้เลยค่ะ เป็นครีมซองอีกซองหนึ่งที่ใช้ดีมากๆ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกครีมซองในเซเว่นค่ะ ไว้พี่ต่ายไปเจออะไรดีๆ แล้วน่าใช้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ